One, two, three, four.
มาถึงนะครับคู่ที่ 16 นะครับ ผมเริ่มจากคันนี้ก่อนเลยนะครับ อยู่ที่นะครับ5เมตร 17.6 ครับ ถ้าคันนี้นะครับไกลกว่านะครับ5เมตร 17.6 นะครับก็ชนะ 1-0 ครับ ไม่ถึงนะครับก็อยู่ที่4เมตร 87.5 ครับ ครั้งที่2นะครับของคันนี้ อยู่ที่นะครับ5เมตร 10ถ้าคันนี้นะครับไกลกว่า5เมตร 10นะครับก็จะตีเสมอครับ 1-0 ถ้าไม่ถึงนะครับก็แพ้ไป ไม่ถึงนะครับอยู่ที่4เมตร 70.5 ครับ